สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ 5 ของ TT Sound Consultant นะครับผมโตติงต๊องเป็นคนจัดทำเช่นเคยนะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าน่าจะมีผมแค่คนเดียวนะฮะ ในวันนี้นะครับเป็น topic ที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดหน่อยนะครับเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเพราะว่ามันน่าจะไปขัดผลประโยชน์ของใครหลายๆคนเข้า นะฮะแต่มันจำเป็นต้องพูดครับเพราะว่าการกระทำของคนบางกลุ่มนะฮะกำลังจะทำให้ลูกค้าที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยอาจจะต้องเข้าคุกฟรี นะครับ เรื่องมาจากอย่างนี้ครับ ผมไปให้บริการไมโครโฟนกับลูกค้ารายหนึ่งมาในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ไปเจอว่าลูกค้าเนี่ยได้เช่าวิทยุสื่อสารจากผู้ให้บริการรายหนึ่งนะครับเป็นเครื่องตามรูปเลยครับ ถ้าเกิดมองผ่านๆเราจะรู้ใช่ไหมฮะว่า มันคือเครื่องแดงเราก็คิดว่ามันเป็นเครื่องของประชาชนนะฮะไม่ใช่เครื่องราชการไม่ใช่เครื่องสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับก็สามารถใช้งานได้ดูปกติดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆครับเห็นสติกเกอร์ไหมฮะ สติกเกอร์เขียนว่าได้รับอนุญาตจากการสื่อสารแห่งประเทศไทยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อายุแบบอยู่หลัก3นะครับแล้ว คุณ มาดูตัวนี้คุณจะไม่รู้เลยครับว่าการสื่อสารแห่งประเทศไทยคืออะไรการสื่อสารแห่งประเทศไทยคือกสทโทรคมนาคมหรือ Cat Telecom ก่อนที่จะถูกแปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าการสื่อสารแห่งประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยแม่งไม่มีเป็น10 ปีแล้วนะฮะสติกเกอร์ตัวนี้มันถูกแปะเอาไว้นะครับเพื่อหลอกทั้งลูกค้าแล้วก็หลอกทั้งเจ้าพนักงานที่ยังไม่แม่นกฎหมายวิทยุให้สับสนเล่นเท่านั้นนะครับวิทยุจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเครื่องแดงที่ทางผมมีให้บริการเนี่ยครับ จะต้องมี NTCID NTCID คืออะไร NTCID คือไอ้ตาครุฑเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมฮะนะตาครุฑเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ตาครุฑตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าวิทยุโทรคมนาคมเครื่องนี้ได้ถูกนำเข้ามา แล้วก็ถูกทดสอบโดยกสทโทรคมนาคมแล้วว่าสามารถนำมาใช้งานในกิจการ ใดๆที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับเรากลับมาดูของเดิมกันครับไอตัวมีปัญหามี NTCID กันไหมครับไม่มีครับมีชื่อผู้ผลิตชัดเจนไหมครับไม่มีครับแต่แปลกนะฮะ ตัวที่แบบ มัน ถูกต้องเนี่ยมันจะมีทั้งแบรนด์เลยเห็นไหมรู้เห็นหรือเปล่าวะเห็นไหมวะมีทั้งแบรนด์เลยนะครับแล้วก็มีทั้งความถี่ด้วยเห็นไหมฮะ 245.0 ถึง 245.9875 นะครับทำไมไม่ โฟกัสหน่อยสิโฟกัสหน่อยสิ โอเคช่างมันเถอะนะฮะทีนี้ ไปดูเครื่องเจ้าปัญหากันนะฮะย่านความถี่ 230 ถึง 250 ผิดกฎหมายครับเพราะเราให้ได้ใช้ได้แค่ 245 นะครับกำลังส่งนะฮะเครื่องอย่างนี้นะฮะกฎหมายบ้านเราบัญญัติไว้เลยว่าใช้ได้ไม่เกิน5วัตต์นะครับมาเขียนว่า8วัตต์ผิดกฎหมายครับ ทีนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมายแล้วคุณจะเอามาใช้เพราะว่าราคาเช่ามันถูกดีแค่เครื่องละ100 กว่าบาท200เท่านั้น ก็ตามสบายนะฮะผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความจำเป็นไม่เหมือนกันแล้วก็คาดว่าผลกระทบหรือว่าผลที่ตามมาจากการกระทำของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้แล้วคุณไปโดนร้านที่เขาให้เช่าเนี่ยมันทริคมา คุณเตรียมตัวไว้เลยครับว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ย คุณไปโดนเรียกตรวจขึ้นมา เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับคสช.ออกมาตรา 44 มาเลยว่าเจ้าหน้าที่นายทหารชั้นสัญญาบัตรเนี่ยสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้ทุกมาตราโดยเฉพาะกฎหมายอาญา เหมือนกับตำรวจเลย พูดง่ายๆคือว่าอยู่ดีเนี่ยคุณจะมีคนเนี่ยเดินเข้ามาอาจจะมีคนเดินเข้ามานะฮะเป็นไปได้น้อยแต่ก็มีคนเดินเข้ามาขอตรวจเครื่องขอดูใบอนุญาต ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเครื่องที่อยู่กับมือคุณมันไม่มี NTCD หรือไม่ได้มีอะไรที่แบบบ่งบอกเลยว่ามันเครื่องถูกต้องตามกฎหมาย คุณก็จะบอกกับ เจ้าพนักงานว่าขอโทษนะเดี๋ยวขอโทรหาคนที่ปล่อยเช่าหน่อยนะคะพอไอ้คนที่ปล่อยเช่ารู้เท่านั้นนะฮะด้วยความถูกของไอ้เครื่องที่มันไม่มีปทไม่ถูก certify เนี่ยแหละเขาพร้อมที่จะทิ้งเครื่องหนีเลยเพราะว่าพรบวิทยุฉบับ 2498 นะครับระบุไว้ชัดว่าโทษสูงสุดของการมีและใช้วิทยุโทรคมนาคมที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหรือผู้ที่มีอำนาจก็คือจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง นะครับ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดคุณรู้เรื่องอยู่แล้วคุณจะใช้ก็ตามสบายนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เรื่องคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ไว้ครับเพราะว่าพรบวิทยุเนี่ยมีส่วนคล้ายกับพรบอาวุธปืนเนี่ยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวจนบางทีหลายๆครั้งเนี่ยมีคนพูดเลยว่าแม่งก๊อปพรบอาวุธปืนมาแล้วก็เอามาแต่งนิดแต่งหน่อยนี่หว่า นะฮะนี่ค่อนข้างจะเรื่องใหญ่นะครับ ทีนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะครับว่าไอ้วิทยุที่เราจะไปเช่ามาเนี่ยมันถูกกฎหมายนะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือถามเลยครับว่าความถี่ที่เป็น ความถี่ประชาชนเนี่ยเป็นเครื่องแดง245เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมถ้าที่ร้านถ้าหรือผู้ให้บริการบอกว่าใช่โอเคจบอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองถามเขาเลยครับว่ามีปทหรือมี NTC ดีหรือเปล่า ถ้ามี จบเลยครับอย่างที่สองนะครับอย่างที่สามคุณมีใบอนุญาตไหมใบอนุญาตก็คือเครื่องพวกนี้นะครับจะถูกจดทะเบียนในชื่อของเจ้าของนะครับนั่นก็คือพูดง่ายคือว่าไอ้เครื่องนี้ถูกจดทะเบียนเป็นชื่อ ของเป็นทรัพย์สินเป็นจดทะเบียนโดย TTA Sound Consultant นะครับก็คือมีใบอนุญาตชัดเจนนะครับถ้ามี3อันนี้คุณเช่าไปใช้ได้เลยครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับยกเว้นแต่ว่าเนื้อหาที่คุณส่งผ่านไปในเครือข่ายสมมติว่าคุณ พูดถึงสิ่งที่ไม่ควรจะพูดเนี่ย ก็อาจจะโดนได้นะครับแต่จะโดนเป็นคนไปเจ้าของสารจะเป็นคนโดนแทนนั่นเองนะครับ คนที่ให้บริการไม่ได้รับผิดชอบเรื่องคอนเทนต์ในการส่งออกอากาศนะฮะ ทีนี้ ก็จะมีหลายคนถามกลับมาอีกว่าแล้วไอ้วิทยุเครื่องดำล่ะที่เขาให้เช่ากันนะ ผมก็จะต้องถามกลับไปครับว่า คุณเป็นหน่วยงานราชการไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่หน่วยงานราชการ85%คุณไม่สามารถเช่าเครื่องดำมาใช้ได้ หลายๆคนจะคิดว่าเครื่องดำเนี่ยมันมีคลื่นแทรกถูกไหมฮะแต่คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องดำถูกแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนที่1เลยก็คือ เป็นส่วนของนักวิทยุสมัครเล่น144 146ส่วนที่2คือ136 174สำหรับราชการไม่มีที่ให้คุณลงเลยนะครับไม่มีเลย ประชาชนทั่วไปอยู่เครื่องแดงเท่านั้นครับ ดังนั้นขอจบวิดีโอบล็อกตอนที่5แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ